สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก็เดินทางมาถึงคิวของชาวกรกฎแล้วนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ เมย์จะแบ่งการทำนายดวงคนโสดเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือคนโสดที่มีคนในใจนะคะ แล้วก็ส่วนที่2เป็นคนโสดที่ยังไม่มีใครในใจนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนแรกนะ กองแรกค่ะ ตัวตนของคุณกรกฎนะคะ กองที่2ตัวตนของคนที่คุณแอบชอบ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับได้ไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าคุณอยากจะมีความรักครั้งใหม่ เมย์ก็มองว่าโอกาสที่คุณจะได้สานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ มีสูง มีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่เป็นบวกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่คุณ The Moon ค่ะ คุณกรกฎเนี่ยอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในอดีตนานแล้ว แต่ว่าคุณเนี่ยเพิ่งที่จะ move on ได้แบบเต็มตัวนะคะ แล้วคุณก็ได้มาเจอกับความรักครั้งใหม่ตรงนี้นะ ก็มองว่าคุณเองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อน ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เมย์ก็มองว่าคุณก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความรอบคอบนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะในการที่ คุณจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ยในลักษณะรูปแบบไหนนะคะ ก็มองว่าการที่มีประสบการณ์มาก่อนก็เลยทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะ ใบต่อมาเป็นสามเหรียญกลับหัวนะความสัมพันธ์นี้เมย์มองว่าเรื่องการสื่อสารยังไม่ดีนะคะ ยังไม่ได้มีโอกาสได้สานต่อกันลึกซึ้งมากนัก หรือว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้บอกความในใจหรือแสดงออกมากนักนะคะ ก็ต้องหาโอกาสนะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าท้ายสำรับเนี่ยเขาให้พลังงานบวกมาแล้ว แปลว่าเราอะสามารถที่จะเดินหน้าได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Tower นะคะ ขึ้นกลับหัว อะไรก็ตามที่มันเคยเปราะบางนะคะ หรือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีอะที่คุณผ่านมาแล้วเนี่ยนะ คุณสามารถที่จะฟื้นฟูนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้น โดยเฉพาะสภาพจิตใจนะคะ ของตัวคุณเองขึ้นมาได้ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดรับกับความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ ถ้าใครที่เป็นลักษณะของการแอบชอบมานาน แล้วอาจจะเคยมีประเด็นปัญหาอะไรบางอย่างกันแล้วเนี่ย The Tower กลับหัวก็หมายถึงการที่สามารถที่จะเปลี่ยนนะคะ พลังงานจากลบเป็นบวกได้นะคะ จะสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้นั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณแอบชอบบ้างนะคะ เป็นไพ่7ถ้วยนะคะ ขึ้นกลับหัว ก่อนหน้านี้เมย์มองว่าคนนี้เขามีตัวเลือกเยอะนะคะ หรือว่าถ้าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ก็หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่มีอะไรในชีวิตต้องทำเยอะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ เป็นคนเก่งอะไรเงี้ย แต่ว่าในช่วงนี้ถ้าเขาเคยมีตัวเลือกก็คือเขาจะตัดในส่วนของตัวเลือกต่างๆทิ้งไปค่ะ คนที่ไม่ใช่ แล้วก็ถ้าเขาเป็นคนที่มีงานมีภาระอะไรเยอะแล้วไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยเมย์มองว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยเขาน่าจะเคลียร์งานนะคะทำให้พลังงานชีวิตเขาสามารถมาโฟกัสที่ตัวเองได้มากขึ้นนะ ก็โอกาสที่จะได้เปิดโอกาสเกี่ยวกับความรักมันก็จะมีมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ The Sun กลับหัวนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในช่วงชีวิตที่กำลังจะดีนะคะ ถ้าเขาแบบมุ่งมั่นเรื่องงานนะอย่างที่บอกว่าภาระการงานก็ลดลง แล้วก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้นะ ตรงตามเป้าหมายชีวิต ส่วนเรื่องความรักเนี่ยเมื่อเขาได้ตัดพวกตัวเลือกต่างๆทิ้งไปนะคะ หรือว่าเขาตัดกำแพงในใจของตัวเองลงไปเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับใครสักคนหนึ่งเนาะ ใบต่อมาเป็นไพ่แปดคทานะคะ โอ้ นี่ถือว่าดีเลยนะ เมย์มองว่าตัวเขาเป็นคนที่เปิดกว้างสำหรับการสื่อสารนะ ดังนั้นถ้าคุณอยากที่จะทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นเนี่ย คุณสามารถที่จะ เดินเกมรุกได้นะคะ เพราะว่าเขาพร้อมที่จะคุยนะ เขาเป็นคนที่ไม่ปิดโอกาสตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่พลังงาน7ถ้วยเนี่ยกลับหัวแล้วนะคะ ก็ถ้าเราเป็นฝ่ายรุกเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะตอบสนองในทางที่เป็นบวกนะคะ สูงมาก มาดูบทสรุปกันนะคะ Eight of Swords ขึ้นกลับหัว ในช่วงเวลานี้เนี่ยสิ่งที่คุณต้องการก็คือความชัดเจนในความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มาแบบ 100% นะคะ แต่ว่ามันจะมีโอกาสที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน คุณก็อย่าเพิ่งใจร้อนไปแบบเดินเกมรุกจนอยากได้สถานะเลย อันนี้อย่าเพิ่ง แต่ให้เข้าไปทำความรู้จักนะคะ ให้มันมากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ใช้เวลาอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะคะ 9เหรียญกลับหัวนะคะก็อาจจะยังไม่ใช่เดือนที่ ทุกอย่างมันตกลงปรงใจกันได้ 100% นะคะ ถ้าเราแบบเริ่มรู้จักกันทำความรู้จักกันเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าเขาจะตอบสนองมา 100% เท่าเรานะคะ อยากให้คุณเผื่อใจด้วย แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เนี่ยค่ะ 2ถ้วยขึ้นมาปิดท้ายแปลว่าความหวังในความสัมพันธ์มันมี เพราะว่าถ้าเราเสนอไปเขาก็พร้อมที่จะสนองสิ่งที่ดีกลับมา เพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งไปพูดถึง commitment กับเขานะคะ ในช่วงแรกที่คบหาละกันนะคะ ควรที่จะเป็นแบบเหมือน dating กันไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้กับคนที่ไม่มีใครในใจนะคะ ชาวกรกฎนะ คนคนนี้เขาไม่ชอบให้ใครมาเร่งรัดอะนะคะ ถ้าจะเลือกคนนี้ก็ต้องให้เวลาเขาอะนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ open พอสมควรนะคะสำหรับ relationship เนาะ มาดูค่ะสำหรับคนที่ไม่มีใครในใจนะคะ ท้ายสำรับเป็นคิงถือกระทากลับหัว ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณกรกฎ แล้วก็ใช้เสน่ห์ของตัวเอง ฉ่ำเลยนะคะ ช่วงนี้เมย์มองว่าคุณรู้ตัวแหละว่าคุณมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ช่วงหว่านเสน่ห์เนาะ ไพ่ที่ได้นะคะ มีอัศวินถือกระทากับหัวมี10ดาบ แล้วก็มี2เหรียญกับหัว อาจจะมีพลังงานคนเก่าๆวนกลับเข้ามาด้วยนะ คนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว แล้วก็ในคราวนี้ที่เขาวนกลับมาเมย์มองว่า ก็ยังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นพลังงานอัศวินถือกระทากับหัวนะคะ เหมือนกับว่าทำอะไรตามใจอารมณ์มากกว่า เหมือนพอคิดถึงก็กลับมานะคะ แต่ว่ายังไม่มีไพ่แห่ง commitment ขึ้นมาเลยนะคะ2เหรียญกับหัวเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกด้วย การที่เขากลับมาคราวนี้เราก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกค่ะ เป็นไปได้ ถ้าไม่ใช่กรณีคนเก่าเมย์ก็มองว่าตัวคุณเองเนี่ยยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ คนที่เข้ามาจีบคุณช่วงนี้ก็ยังเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย แล้วก็มีคนเข้ามาไม่ต่ำกว่า1คนนะคะ น่าจะ 2-3 คนขึ้นไปนะคะ เพราะมันมีไพ่ทางเลือกขึ้นมาเมย์มองว่าท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะตัดทุกช้อยทิ้งเลย เพราะว่ายังไม่เจอคนที่มีพลังงานบวกเท่ากับคุณนะคะ ประมาณนี้ก็เป็นคิงถือคทาแหละเมย์ว่าคุณไม่ได้แบบซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle นะคะ พลังงานดีนะคะ มี It is safe for you to love นะคะ มี Give your relationship a chance แล้วก็ Let go of control issue นะคะ เร็วๆนี้นะคะ ภายใน 1-3 เดือนเนี่ย ก็จะมีพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ คนดีๆจะเข้ามาในชีวิต ให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเอง แล้วก็คิดบวกนะ ไม่ต้องไปพยายามที่จะควบคุมทุกสถานการณ์มากเกินไป หรือว่าตั้งสเปคไว้สูงเกินไปอะค่ะ แบบจะ control ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ต้องมียืดหยุ่นบ้าง บางทีคนที่จริงใจที่เข้ามาแล้วเหมาะกับเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราแบบ 100% นะคะ อาจจะประมาณ 70-80% ก็อยากให้คุณลองเปิดใจดูนะ แล้วมันก็ปลอดภัยค่ะ ที่จะมีความรักครั้งใหม่นะคะ ในอนาคตอันใกล้นะ อาจจะเป็นคนที่เราแอบชอบนี่แหละค่ะ ที่บอกว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่เขาเปิดโอกาสให้เรานะคะ ก็ลองค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันดูเนาะ เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่คำแนะนำนะคะ ให้กับคุณกรกฎด้วยนะคะ Within the next few months นะคะ recovery แล้วก็ choose a new direction เป็นคำแนะนำเลยนะ ถ้าคนเก่ากลับมาง้อนะคะ ในช่วงเวลานี้อยากให้คุณ ลองมองหาคนใหม่ๆน่าจะดีกว่า เพราะว่าคนเก่าพลังงานไม่ดีอย่างที่บอกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจพลังงาน recovery ก็คืออาจจะเป็นการเคลียร์เพื่อที่จะจบแบบถาวรนะคะ จะได้ไม่ต้องติดค้างกันอีกเนาะ แล้วก็ภายในไม่เกิน 1-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยคุณเจอตัวจริงแน่นอนนะคะ ที่เป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ รับพลังงานบวกได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่ Oracle อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ อันนี้เป็นไพ่ใหม่ที่เมย์เพิ่งได้มานะ เมย์มีความรู้สึกว่ามันเหมาะสมนะคะ กับการที่จะเปิดให้กับสถานะคนโสดสนิทนะคะ พลังงานหนึ่งใบนะคะ สำหรับนี้อาจจะต้องเลือกให้นะคะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ถ้ารอให้หล่นมาเองอาจจะนานมากนะ แม่หมอจับให้ละกัน ว้าว possibility นะคะไพ่ดีมากค่ะ นี่ก็แปลว่าโอกาสนั่นเองนะคะ ความเป็นไปได้เมตีความอย่างนี้นะ ถ้าเกิดคุณมีคนในใจแล้วแปลว่ามีโอกาสจะได้ลงเอยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่มีใครในใจค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่เร็วๆนี้ อย่างที่บอกว่าภายใน 1-3 เดือนข้างหน้านี่เองนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวกรกฎแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าอยากเคลมคำทำนายนี้พิมพ์น้ำรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะดูส่วนตัวแบบละเอียดนะคะสำหรับโสดสนิทก็ดูได้นะคะ ยินดีนะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ